อย่าไปกลัวเลย อยากได้อะไรซื้ออันนั้น นายอย่าคิดมาก เอางี้ถ้านายจะซื้อมีดหรือซื้อของเล่นนะ นายคิดเลย เดี๋ยวมึงก็ซื้ออีก พูดตรงๆแบบเพื่อนๆไงแบบนี้แหละ เดี๋ยวก็ซื้ออีก ซื้อไปเถอะ ซื้อไปเล่มนึงอะซื้ออะไรก็ได้ เหมือนซื้อมีดฐานอะซื้อไปซื้อไปก่อน <laughs> ซื้อไปก่อน เดี๋ยวซื้ออีก เหมือนไปเดินเล่นตลาดนัดอะเดิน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 ซื้ออะไรดีวะไอ้อยากซื้อนี่ก่อนแล้วกัน จบซื้อแคบหมูมาถุงก่อน เดี๋ยวก็เดินเดินเดี๋ยวเจออะไรซื้ออีกอ้าวเจอพริกแห้งซื้ออ้าวเจอผักอ้าวเจอผักบุ้งซื้อซื้อซื้อ เต็มเลย ไม่ต้องคิด เจออะไรซื้ออ้าวไก่ทอดอ้าวซื้อจบ เดี๋ยวถึงบ้านเฮ้ยเฮียได้เฮียอะไรมาเต็มวะโอ้ยเฮียได้แมลงมาด้วย <laughs> ที่รักที่รักฉันได้จิ้งหรีดมาถุงนึงนะซื้อมาตอนไหนไม่รู้ได้มา เดี๋ยวก็ซื้ออีก เพราะของแต่ละอย่างมันมีมูลค่ามันมี value ที่ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวคุณจะเติมเต็มมันเอง จะเติมเต็มด้วยเบอร์เหล็ก เติมเต็มด้วย made in USA เติมเต็มด้วย การเปิดการล็อกเดี๋ยวมันเติมเต็มตัวมันเองเพราะเล่มเดียวมันไม่จบ คุณเชื่อผม เล่มเดียวมันไม่จบ